การแข่งขันตลาด PC กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว AI PC กำลังขึ้นมาเป็นผู้นำใหม่ แต่คุณพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้หรือยัง ตลาดคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล PC กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสำคัญ ที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยง ด้วยการเข้ามาของ AI PC หรือ PC ที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งคาดว่าจะครองส่วนแบ่งตลาดถึง 31%ในปี 2568 และยอดจัดส่งทั่วโลกอยู่ที่ประมาณ 77.8 ล้านเครื่องตามการคาดการณ์ของ การ์ทเนอร์ อย่างไรก็ตามการเติบโตของ AI PC ในปีนี้ ได้รับผลกระทบจากมาตรการด้านภาษี และความไม่แน่นอนของตลาดที่ทำให้ผู้บริโภคชะลอการตัดสินใจซื้อ แต่ทำไมผู้คนถึงต้องการลงทุนใน AI PC อย่างมาก คำตอบคือเพราะพวกเขาต้องการให้แน่ใจว่าตนเอง พร้อมรับมือกับยุค AI ที่กำลังมาถึงอย่างรวดเร็วนักวิเคราะห์การ์ทเนอร์คาดการณ์ว่าในปี 2569 ยอดจัดส่ง AI PC จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลถึง 143 ล้านเครื่อง และครองส่วนแบ่งตลาด PC ทั้งหมดถึง 55%นี่คือจุดเปลี่ยนที่ AI PC จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการใช้งาน PC แล้วสิ่งนี้จะส่งผลต่อตลาดอย่างไร การ์ทเนอร์ระบุว่า AI แล็ปท็อปจะเติบโตอย่างรวดเร็ว จากส่วนแบ่งตลาด 19.4%ในปี 2567 เพิ่มขึ้นเป็น 58.7%ในปี 2569 ส่วน AI Desktop ก็จะเติบโตจาก 3.8%เพิ่มขึ้นเป็น 42.1%ในช่วงเวลาเดียวกัน แต่ที่น่าสนใจคือการเลือกใช้ AI PC ระหว่างภาคธุรกิจและผู้บริโภคทั่วไปมีความแตกต่างอย่างชัดเจน ภาคธุรกิจให้ความสำคัญกับสถาปัตยกรรม x86 บน Windows ซึ่งคาดว่าจะครองส่วนแบ่งตลาด AI Business Laptop ถึง 71%ในปีนี้ ในขณะที่ผู้บริโภคทั่วไปกลับเอาใจใส่แล็ปท็อปสถาปัตยกรรมมากกว่า แต่ที่น่าสงสัยคืออนาคตของ AI PC จะไปได้ไกลแค่ไหน การ์ทเนอร์คาดว่าในปี 2569 ผู้ให้บริการซอฟต์แวร์ 40%จะเน้นลงทุนในความสามารถของ AI เพื่อเสริมประสิทธิภาพของ PC และ Multiple Small Language Models SLMs จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของ PC แต่ที่น่าสนใจคือ SLMs จะช่วยให้การใช้งาน AI บนอุปกรณ์ต่างๆ มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตอบสนองรวดเร็วขึ้น และลดการพึ่งพาบริการคลาวด์ลง ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่อาจทำให้ผู้ใช้มีความเสี่ยงน้อยลงในการใช้งานข้อมูลส่วนตัว ในที่สุดอนาคตของ AI PC จะขึ้นอยู่กับการปรับแต่งเฉพาะของแต่ละคน ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้สามารถกำหนดค่าอุปกรณ์ผ่านแอปฟีเจอร์ และฟังก์ชัน ได้ตามที่ต้องการยิ่ง ผู้ใช้มีส่วนร่วมกับ AI PC มากเท่าไหร่ ก็จะทำให้ผู้จำหน่ายเข้าใจผู้ใช้มากขึ้นเท่านั้น และสร้างแบรนด์ loyalty ที่แข็งแกร่งขึ้นได้อย่างต่อเนื่องแต่คำถามที่เหลืออยู่คือผู้ใช้จะพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้หรือไม่ และธุรกิจจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับตลาด AI PC ได้อย่างไร คุณคิดว่าเช่นนั้นหรือไม่